นอนบ่หลับพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบดึก มากินต้มเส้นกัน เตรียมละ อืดแล้ว ต้มใส่หม้อไว้ โอ้จิได้ อ้าวมาอีกแล้วลูกไส้ มาต้มเส้นกันพี่น้อง นอนบ่หลับ ควนทวนทวนอายห่วยห่วยควนทวนทวนโลดคือเพิ่นว่าโลด ว่าจังไดน้อคือมาเอาเอาแท้น้อเอาข่อย <laughs> ว่าจังไดล่ะเธอ หืม เอ้ยบ่ได้ว่าน้ำเจ้าแล้ว <laughs> ข่อยหิวข้าวว่าสิกินข้าว ว่าสิกินข้าวข่อยบ่ได้ว่าน้ำเจ้าแล้ว ข่อยสิกินต้ม มาม่า คิดซะว่าเป็นต้มมาม่าต้มเส้นเล็กพี่น้อง มื้อนี้มีหมูเลยได้กิน หมูเหลือมื้อเว้นนี่ล่ะ ซอยจุหมูล่ะ ก็เลยมาลวกใส่ต้มใส่เส้นเล็ก พู้นล่ะ นอนบ่หลับ เวียกก็เฮ็ดมาจนบ่แห้งขึ้นมา2 ทุ่ม ผู้เฒ่าก็หนาวแล้วหนาวหนาวมื้อนี้หนาวเลยใส่เสื้อแขนยาวนอนเลย อากาศเย็น ซิมเนี่ย ซิมได้บ่เนี่ยใส่น้ำตาลอยู่ เอาลองเบิ่ง ได้ย้อนเส้นซื้อเส้นเล็กไว้เด้ ก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป มันบ่เรือดอก <laughs> มันใส่น้ำจนเกินเรือ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำท่วม <laughs> ท่วมไปท่วมมาก็เส้นอืดตัวโดนหลาย นิดนึง นอนบ่หลับ พยายามละเพราะว่าบ่เคยนอนตะเว็น เลยบ่หลับ บักนาวซีกบ่พอเด้ บักพริกก็บ่พอดอกมักเปรี้ยวกับเผ็ดนิดนึง กล้าใส่หลายอันนี้ แมวก็ติดสัตว์โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ลงไปปลายนาพุ่น 3-4 ทุ่มไปย่องกันอยู่พุ่น ทุ่งนาลงบ่ได้เพราะว่าป่าเขามันน้ำบ่ทันได้แห้งหมด นางก็ลง มาวอยู่พุ่นแหละย้านเป็น กัดเป็ดกัดไก่น้อยไปลักกินไข่เขา เขาสิยิงถิ่มสวนข้างๆนั่น เขาบอกไว้เด้ ลักกินไข่ พอๆกันละกับกระรอก มา บ่เผ็ดพี่น้อง บ่เผ็ดก็คือบ่เปรี้ยวหั่นล่ะ บ่เผ็ดบักพริกหน่วยมีอยู่ ใส่บักพริกหน่วยไปจักสองดอกก็สิซื่นอยู่ติแก้หนาวได้อยู่ติ พุ่นอืดแล้วค่าคนดีหลาย มาเอาละเอาผ้าอยู่ไสน้อบัดนี้ ผ้าเช็ดมือ เอามาให้ยืมก่อนนะ ผ้าคลุมกระปุกปลาแดก ของดี <laughs> มา ลองเบิ่งเสร็จแล้ว กะปิกับกระปุกเก่านั่นล่ะ <laughs> หมูหมดได้ซื้อมาเป็นโลพุ่นเนาะ มาเลย สองดอกก็สิแก้หนาวได้อยู่ ไปบอกมันนอนบ่หลับ ผู้เฒ่าโกนไปสองรอบแล้ว นอนอีกยกนี่บ่หลับก็สิลงไปกรีดยางต่อละบัดนี้ให้มันแล้ว <laughs> เหลืออยู่4แถวไปหน้า ว่าสิจงไว้มื้ออื่นเช้าว่าซั่นคันบ่หลับก็สิเที่ยงคืนเนี่ยสิลงเลย หนึ่งดอก โอ้โห มันเผ็ดอีหลีเผ็ดอีหลี เส้นเล็กนั้นมันอืดไว้ ดังไฟไว้กองหนึ่งได้หมาน้อยมาสองตัวแก้เคล็ดเขาบอกหาหมาน้อยมาเลี้ยงไว้ขอไก่ว่าซั่น เลี้ยงไว้กินของเจ้าของเลยมัน <laughs> นอนบ่หลับสิลงไปหาหมาน้อยพุ่นล่ะ ตัวน้อยน้อยอีหลีเด้ ตัวส่ำขวดน้ำเนี่ยหมาเดือนกว่า หมามันเป็นหมาเฒ่าแม่แล้ว ลองเบิ่งจักอาทิตย์คันรอดจังสิอาบน้ำให้ ซื้อยามาทาให้ <coughs> ขนร่วง ขาเห็บขามัดให้อยู่ มีแห้ง มีแห้งมีแห้ง ก็สิรับได้ล่ะกินหมดถาดนี่ หมู่เขานอนหมดแล้วเจ้าของมานั่งกิน <laughs> ตอนแรกว่าสิตำบักหุ่งพู้นแหละ <laughs> เดี๋ยวมันหนวกหูในบ้าน <laughs> ต้มโดนเละคักพี่น้อง เกิน3 นาที ก็จะได้ดอกเดียวได้บ่พริก มีแห้ง มุมเอียงๆ โต๊ะมันอยู่ท่าใดเลยเอาท่านั้น หมดหาลีนอนได้เนี่ย จะตื่น ได้ดอกเดียวนะบักพริก น้ำสดบ่มีแล้วมันอืดมาแล้ว เอา เข้าทางใดล่ะบัดนี้ เข้าทางหน้าต่างบ่ มันเป็นแมวเถิก อีตัวเมียก็ไปติดตัวอื่น มันก็เข้าบ่ได้มันน้อยกว่าหมู่ ส่วนนั้นมันรุ่นพ่อมันโหไปนอนเทิงผ้าห่มข่อย แมว นอนหมดสุดเตียงเลยมึง หืม ม่อมเฮาอย่างเนาะ ไปหน้าพี่น้อง ดึกมากก็ได้ยิน สวนข้างๆกันเพิ่นลงสวนมือ เพิ่นจ้างลูกน้อง ลูกน้องเขาเจ้าของสวน ไม่อยากไว้ใจมันไปไหน ย่าน อย่าบ้ามันหลายอยู่หันก็ปลากระท่อม กระท่อมกับซ่า ไปหน้า <laughs> ไม่อยากวิจารณ์วิพากษ์ <laughs> เปรี้ยวเผ็ด หวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ <laughs> กินเด็กคู่มือเด้ แต่ว่าแห่งบ่ได้ถ่ายลงซื่อๆ บ่เดึกสุดก็คือ3 ทุ่มให้กินผู้เดียวนะคะแล้วเวียกอี3 4 ทุ่ม คันดึกสุดก็เที่ยงคืน อันนั้นบ่รับอีหลีสุดๆ <laughs> กินแล้วก็ลงเวียกเลย ถ้าฝนบ่ตก พายุลูกนี้ถือแค่หางมัน ลิ้นอยู่หมดมือแต่ว่าบ่ลิ้นแห้ง ลิ้นนี่คนย่านซื่อๆลิ้นเม็ดใหญ่ได้บ่แม่นลิ้นเม็ดน้อย ถือหางมัน เขากำลังสิตอกว่าสิตายป่าเขามื้อใดก็บ่มียามมื้อแลงเวลา เดี๋ยวมื้ออื่นล่ะก่อนมันสิถอกหมด มันถอกแล้วๆที่ถ่ายอีกทีนึง เก็บไว้เถอะเบิ่งปีหน้าว่าสิดำเอาแล้วนะ <laughs> ขี่คุยลงหน้าไว้ก่อน มาม่ามันขึ้นราคา แถมบ่แซ่บอีกต่างหาก <laughs> เอาละ8 บาท <laughs> อยากอีหลีผู้นั้นไปซื้อมากิน <laughs> คุ้มหมอปลาแดกแน่เสียตัวนี้ <laughs> ได้ดอกเดียวบักพริก อึบแล้ว อยู่บ่บ้านนี้อยู่บ่ อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้วอยู่แล้วบ้านนี้นอนได้ เหงื่อก็สิออกพร้อม ผู้เฒ่าคุ้มโป่งแล้วหนาว มื้อนี้ลื้อเสื้อ แขนยาวไปเพิ่นล่ะ ผ้าห่มผืนใหญ่อีกอะ โอ้ย ยามซักก็ซักบ่ไหว <laughs> มันใหญ่เกิน ถืกน้ำเข้าไปว่ามัน 10 กิโลพุ่นเว้ย คันลาวหนาว ลาวหนาวอีหลีเด้ ลาวบ่หนาวอีหลิน หนาวลงแข้งลงขา ปวดแข้งปวดขา ลงกระดูก หนาวจนกระตุก ตุกจนตกเตียงอะ แต่ว่ามันก็สิเป็นช่วงใหม่ๆ ช่วงหัวลมออกน่ะ อยู่คักบัด <laughs> ส่ำนี้ล่ะ อยู่แล้ว นอนได้ ขอบคุณค่ะ <laughs>